มารีวิวของชอบมากทุกคนนะครับ ตัวนี้ iPad Air ห้า นะครับ ชิป เอ็ม วัน Wi-Fi ความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากไม่มีรอยเลยนะครับ ไม่มีรอยเลยนะ ไม่มีรอยเลยนะครับทำไมผมชอบตัวนี้นะครับ มันเป็น แท็บเล็ตที่ผมรู้สึกว่า คุ้มอันดับต้นๆแล้วนะครับต้องต้องมองต้องมองแบบเลยว่าอ่าซัมซุงเนี่ยผมผมไม่ได้มองเลยนะ เพราะว่า ข้อดีอ่ะผมพูดแล้วกันข้อดีของซัมซุง จอสวยจริงนะครับ แต่แม่ง burn ง่าย burn burn ง่ายมาก บางตัว burn ไวด้วยนะครับ แล้วก็ ราคาค่อนข้างสูงนะครับซัมซุงไม่ใช่แบรนด์ที่ขายแท็บเล็ตราคาถูกนะครับ ขายแพงทำให้คู่เปรียบเทียบ นะครับ ของราคาเนี้ยมันมีไม่ค่อยเยอะนะครับ ถ้าเทียบกับตัวของ Xiaomi Pad ห้า Pad หกนะครับ โดยรวมแบบใช้งานจริงตัวนี้ดีกว่านะครับตัวตัวนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะบอกแต่ละข้อให้ นะครับ เพราะว่าในตลาดถ้าเป็นพวก Oppo Pad ไม่ได้เรื่องนะครับ Redmi Pad อันนั้นก็ถูกนะครับ ก็ไม่ได้เรื่องเหมือนกัน จอไม่สวย ทัชสกรีนไม่ค่อยติดนิ้วนะครับ ก็ตามราคาต้องเข้าใจพอเป็นตัวนี้ปุ๊บนะครับ ได้ชิป เอ็ม วัน นะ ได้ได้ชิป เอ็ม วัน นะครับ ชิปที่สามารถทำงานได้แบบว่าลื่นปื๊ดปื๊ดนะครับ มันเป็นชิปที่เหมาะกับทำงานและชิป เอ็ม วัน ที่เวลาเล่นเกมเนี่ยมันมันตอบมันตอบโจทย์นะครับ และชิปบนอ่าชิป เอ็ม วัน นะครับ ก็จะอยู่ในพวก iPad Pro ด้วยนะ แล้วก็อ่ามันจะไปอยู่ใน MacBook ด้วยนะครับ ก็คือชิปที่สามารถใช้ทำงาน ใครที่ต้องทำงานสายตัดต่อนะครับ งานโปรคิดงานอะไรพวกนี้มันลองมันรับจบหมดนะครับ ตัวนี้เป็นชิปที่ โอเคดีจริงๆนะครับ เรื่องของการรองรับนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวของ อาภาษาทั่วไปก็เรียก Pogo Pin นะครับ เอาเชื่อมต่อกับ Magic Keyboard ได้เลยนะครับ หรือว่าคีย์บอร์ดไม่แท้ก็ได้ที่มันรองรับกับ Pogo Pin ตรงนี้นะครับ ก็สามารถซื้อมาใส่ได้เลยนะครับ ข้างๆนะครับ มีแถบแม่เหล็กนะ สามารถใส่กับปากกา Gen สอง ได้นะครับ ปากกา Gen สอง ที่ใส่เป็นปากกาแบบไร้สายนะแบบแปะปุ๊บแล้วก็ดูดชาร์จเลยนะครับ ส่วนปากกาที่เป็น Type C ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้ใช้ด้วยกันได้ไหมนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับรูชาร์จก็เป็น Type C แล้วเรียบร้อยนะครับส่วนลำโพงก็นะครับ ก็จะเป็นลำโพงแบบบนล่างนี่นะอันนี้ลำโพงล่างนะครับ อันนี้ลำโพงบนนะ แล้วก็ตัวเครื่องตัวนี้พิเศษอย่างหนึ่งนะครับ เบต้าแบตเตอรี่นะครับ สุขภาพแบตเตอรี่อยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เช็คบนคอมแล้วเรียบร้อยนะครับ แบตแท้แบตตรงแบตเดิมทำให้ เบต้ามันสูงขนาดนี้นะครับ แปลว่าอายุการใช้งานมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ก็เหมือนว่าลูกค้าซื้อมาไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เก็บไว้นานๆซื้อนานๆใช้ทีชาร์จทีอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับ ราคาผมแจ้งไปนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมส่งมีแค่ตัวเครื่องนะครับ เอาสายชาร์จหาเองฟิล์มหาเองนะครับ สั่ง Shopee ไม่แพงนะครับ ผมติดฟิล์มให้ก็ฝุ่นเข้านะครับเพราะจอมันใหญ่ผมติดยากสารภาพตามตรงนะครับ เล่นเกมทุกเกมลื่นนะครับ เล่นเกมทุกเกมลื่น ผมเคยทำ คลิป test เกมไว้แล้วนะครับ ในช่อง TikTok แล้วก็ YouTube นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ touch screen touch screen นิ้วใช้งานได้ตามปกตินะครับ touch screen นิ้วก็ touch screen อยู่ข้างบน นะครับ touch screen อยู่ตรงปุ่มข้างบนนะครับ ตัวนี้ก็ touch screen ได้ตามปกติกล้องหน้ากล้องหลังสวยนะครับ พูดไปเดี๋ยวไม่เชื่ออีก เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ กล้องกล้องหน้ากล้องหลังอะนะไม่ต้องโอเวอร์แบบสามกล้องแบบตัว Pro ก็ก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ บางคนอาจจะแย้งว่าอ่ะกับบางคนอาจจะแย้งว่าเฮ้ยพี่เทียบกับ iPad Xiaomi Pad ห้าพันหก เออยังพอยังพอเข้าใจว่ามันดีกว่าเออแต่ Samsung มันได้จอ โอ แอล อี ดี จริงๆผมผมผมพูดอย่างนี้นะ อ่า iPhone Apple เนี่ยมันกักมันก็กักจริงนะครับ มันพยายามเหมือนเอาความรู้สึกผมนะ มันใส่จอ แอล ซี ดี มาเหมือนมันประหยัดต้นทุนน่ะ แต่ แอล ซี ดี ของ แอล ซี ดี เนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะมันจะมีข้อเสียนะ แอล ซี ดี ข้อดีของมันคือมันไม่ burn นะครับ มันค่อนข้างที่จะแบบทนในในระยะยาวแบบใช้ไม่ต้องดูแลอะไรมากอย่างเงี้ย ข้อเสียอย่างเดียวคือ ถ้าเอาความชัดแบบหน่วยต่อหน่วยนะครับ แพ้ โอ แอล อี ดี เต็มประตูนะ แต่ของ Samsung อย่างเงี้ยจอแม่งเสื่อมไวมากจริงๆนะครับ ระหว่างจอ burn ไม่ burn ใช้แบบไหนอะผมก็ต้องเลือกไม่ burn ใช่ไหมแต่มันจะเป็นทางส่ง แอล ซี ดี แล้ว แอล ซี ดี ของ Apple มันไม่ได้น่าเกลียดนะครับ อันดับแรกสีมันคมชัด สีมันสวยนะครับ touch screen มันก็ก็ปกติดีนะครับ แต่อย่าทำแตกนะ อะไหล่แพงผมบอกก่อนนะ แล้วก็ บางคนบอกว่าพี่อวยจังเลยทำไมเวลาเปรียบเทียบกับ มี Mi Pad ห้า Mi Pad หก คุ้มกว่านะพี่ มันได้ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ มันได้ลำโพงสี่ตัว มันได้หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ อะไรเงี้ย ผมผมใช้จริงผมพูดตามนี้นะครับ ผมชอบ character ของตัวนี้มากกว่า เพราะว่าถ้าเทียบกับ Mi Pad ห้า Pad หก มัดรวมมาเลยนะ เสียงลำโพงตัวนี้ดีกว่านะครับ ไอตัว ห้าหก เนี่ย ได้แค่ดังอย่างเดียว น้ำหนักตัวนี้ดีกว่ากระทัดรัดกว่า Mi ห้า Mi หก น้ำหนักหนักนะครับ นะครับ แล้วก็ตัวนี้กล้องดีกว่านะครับ Mi ห้า Mi หก กล้องกากกว่า แล้วก็เรื่องของอ่าอุปกรณ์เรื่องการรองรับ ตัวนี้อุปกรณ์มาตรฐานดีกว่านะครับ ถ้าเอาเทียบกันวาดรูป weight ต่อ weight ตัวนี้ชนะอ่าตัวตัวนี้ชนะนะครับ แล้วก็ ตัวของ Mi ห้า Mi หก Mi Pad ห้า Pad หก นะครับ มี bug เรื่องของปากกานะครับ ผมจำไม่ได้แล้วอะไร เหมือนกับมันเอาไปใช้ใน Messenger แล้วมันค้างหรือมันจะใช้ไม่ได้ มันต้องเชื่อมต่อใหม่นี่แหละ แต่ตัวนี้ไม่เป็นนะครับ แล้วก็ weight เดียวที่จะแพ้นะครับ ก็คือตัวนี้ความจุมันน้อย หกสิบสี่ กิก แต่มันก็มีรุ่น สองห้าหก นะครับ ราคามันก็จะพุ่งไปอีก เพราะฉะนั้นนะครับ ผมมองว่าโดยรวมแล้วตัวนี้ตัวนี้ทำดีกว่า เรื่องการใช้งานนะครับ ถ้าเทียบกันทุกอย่าง แต่ถ้าเทียบตัวเลขจริงๆมันก็แพ้ แต่การใช้งานผมให้มันชนะนะครับ อันนี้ไม่ได้อวยจริงๆ มันเป็นตัวที่ผมชอบเพราะว่ามันเป็นชิป เอ็ม วัน ที่อยู่ใน body ที่ราคาถูกที่สุดแล้วตอนนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น Pro ก็ราคาหมื่นกลางๆปลายๆขึ้นนะครับ ถ้าเป็น เอ็ม วัน ถูกสุดก็จะอยู่ใน Air ห้า นะครับ ก็ ก็ยังดีที่มันกักแต่มันก็ยังใส่ เอ็ม วัน มาให้นะครับเลยมินิหกปุ๊บมันก็ได้ เอ สิบเจ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะครับแม่งก็กัก <laughs> แต่ว่าตัวนี้โอเคนะครับก็ให้สเปคมา สนใจตัวนี้นะครับก็ หมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับรวมส่งนะ beta ก็คุ้มแล้วนะครับปากกาหาซื้อใส่เอง แต่สำหรับผมไม่ได้ได้จำเป็นต้องใช้นะครับ มันเป็นเครื่องที่ผมเคยอยากได้ แต่ว่าผม ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ผมก็เลยไม่ไม่เก็บ ผมก็ขายเหมือนเดิมดีกว่านะ ผมใช้แค่มือถือกับกับคอมพิวเตอร์มันก็เหลือกินเหลือใช้แล้วนะครับ สนใจก็ติดต่อมานะ